อีกทีละกัน
ใช่เลยนะคะ
ค่ะนะคะอ่ะปิดท้ายก็ไปดูคอนเสิร์ตเลยค่ะ โคตรหล่อ เป็นการรวมตัวของสามหนุ่มหล่อนะคะ
อือฮึ จะหล่อขนาดไหนล่ะ
เต๋าคชาเฟรมจริงเขามีบ้านสามคนอยู่ด้วยกันเลยนะคะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะบางคนจะว่าเต๋าคชาจิ้นกันแต่เฟรมนี่เขาก็จิ้นด้วยกระปอมไงกระปอมนะคะ
ได้ด้วย
ก็จะพาไปดูสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศสักเล็กน้อย
ค่ะ ไม่เจอเฟรมนานมาก
แต่จะบอกว่าเฟรมกับคชาเนี่ยแบบ โดยเฉพาะตอนที่เขาแบบซ้อมเนี่ยคชาเพลงเพอมากอ่ะ
อืม
ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาแบบเข้ากับอากาศมากตอนนี้ลองฟังดู
จิ้งเหลน ไม่ใช่กระปอมพี่จิ้งเหลน
จิ้งเหลนใช่ไหม
จิ้งเหลนจิ้งเหลน
ไม่ไม่แต่ว่าในในอินสตาแกรมเขากระปอมเฟรมเออ
ฮะ เอ อเรียกจิ้งเหลนจิ้งเหลนนะคะ
ค่ะนั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปดูสัมภาษณ์กันสามหนุ่มหล่อนะคะ แล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศสักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้เต็มอิ่มนะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ
ใช่เลย และที่สำคัญติดตามข่าวหน้าหนึ่งนะคะเจ็ดโมงถึงสิบโมงเช้าได้ทุกวันเลยนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็ติดตามวันนี้มีการชุมนุมใหญ่ด้วย
เตรียมศึกษาเส้นทาง
เห็นบ้านการเมืองเราก็ต้องสนใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ก็
ถูก
ใส่เสื้อกันหนาวด้วยอย่าเหมือนพี่แจ๊กกะลีนนะคะ อันนี้จัดรายการแบบ
ค่ะ อยู่ในนี้อาจจะอุ่นกว่าข้างนอก เพราะข้างนอกจะมีลมตลอดเวลาไงก็ให้
ใช่ เพราะอากาศจะหนาวจนถึงยี่สิบสี่เลยนะ
ใช่ ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยก็แบบดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะพระจันทร์ตกเปิดไปแล้วนะคะอ่าก็ติดตามรายการต่อไปรายการ
ใช่เลย เช้าสายบันเทิง
ตามติดกันต่อกับพี่ปุ๋ยพี่เปิ้ลนะคะ ซึ่งเสร็จแล้วนางก็จะไปม็อบต่อนางบอก
ค่ะ เออ
นะคะ ส่วนพวกเรารายการ
ข่าวหน้าหนึ่งค่ะ
นะคะพี่จุ๋มด้วยนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะก่อนขึ้นคอนเสิร์ตตอนนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นฮะ
เป็นเหมือนทุกๆครั้งเลยฮะเราจะตื่นเต้นมากเวลาจะขึ้นคอนเสิร์ต
ค่ะ
หิวข้าวครับ
แล้วทำไมไม่กิน
ผม ผมกินแล้วผมไม่หิว
ผมจะเป็นแบบนี้ประจำครับ คือแบบเวลาขึ้นคอนเสิร์ตปุ๊บต้องหาอะไรกินก่อนอะไรเงี้ยหิวหิว
อ่า
ค่ะใครหล่อกันคะวันนี้คิดว่าใครหล่อที่สุด
โอ้โห
ก็น่าจะเป็นเอาเอาความจริงไหม
อ่าความจริงความจริง
ผมแล้วกัน <laughs> ไม่นะฮะจริงๆเราจะมีแบบให้คนดูไปไปวัดให้คนดูวัดนะฮะตอนเราขึ้นเวทีนะครับ
แต่ว่าตอนนี้พี่มั่นใจว่ายังไงก็ต้องพี่อะ
อ๋ออะไรฮะเอาเลยครับ
แล้วแต่
เอาเล่าคร่าวๆหน่อยค่ะบนคอนเสิร์ตจะมีอะไรบ้างสามชั่วโมงต่อไปนี้ค่ะ
สามชั่วโมงต่อไปนี้บนคอนเสิร์ต
<laughs> นะครับก็จะมี
มีพวกเราขึ้นไปร้องเพลงแน่ๆและอย่างแรกแล้วก็ใครที่เป็นแฟนๆโคตรหล่อก็อยากเห็นพวกเราเล่นดนตรีกัน
ครับผม ครับ
มีแน่นอนครับผม
แล้วก็จะมี part โชว์ที่สองคนนี้ไม่เคยแบบว่า
ไม่ค่อยได้ทำ
ไม่ค่อยออกโรงไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่ก็คือแบบ
ใช่
part เต้นครับ
ของของผมนี่จะ
ใช่ ผม
ถี่กว่าน้องเฟรมน้องเฟรมนี่จะน้อยหน่อยเรื่องเต้น
น่าใช่ผมอะไม่ค่อยได้เต้นนะเป็นปีแล้วตอนนี้กลับมาซ้อมแล้วเอวดีนะ <laughs> ต้องรอดู
ค่ะอะไรคนเป็นห่วงเฟรมวันนี้เขาเป็นคู่จิ้นกันนะมีคู่เฟรมนะคะ
ครับ ผมขอคู่เขาได้ไหมอ่ะขอ
ว่าไงก็อันนี้เป็นจิ้นไงครับแต่คอนเสิร์ตนี้จะเป็นแบบโคตรหล่อโคตรหล่อคือสามคนมีเฟรมมีคชาแล้วก็มีผม
อ่า เพราะถ้าไม่ครบสามคนก็จะไม่ใช่โคตรหล่อครับผม
ค่ะเห็นบอกมีเอ่อความสามารถพิเศษเป็นโนเป็นโนอะไรอย่างงี้กันด้วยแบบ
ก็
อืม
อย่างน้องเฟรมก็เปียโนได้เล่นกีตาร์ได้ของผมก็เล่นเปียโนได้ก็ก็จะโชว์อยากเล่นดนตรีกันให้
ครับวันนี้ก็จะไปเล่นเปียโนด้วยกีตาร์ด้วย ครับ
แฟนๆที่เสียเงินมาดูเนี่ยได้ดูกันเราก็เตรียมมาค่ะ
ค่ะพี่เต๋าแล้วคะ
ครับผมก็จะมีโชว์เล่นกีตาร์ครับ แล้วก็แขกรับเชิญพิเศษวันนี้ก็แบบว่า
เออ
จัดเต็มเหมือนกันนะฮะมาซ้อมกันแล้วแบบโอ้เพราะมากร้องเพราะมากครับผม
ครับ ครับ
ค่ะเอาพูดถึง
ก็ อ่ะครับอะไรครับ
เหมือนเหมือนรีบๆพูดถึงแฟนคลับเลยค่ะวันนี้มากันแบบโอ้โหสามพันสี่พันคนเลย
โอ้โหเยอะขนาดเลย
มากันเยอะ
บ้าง
ครับ
ก็ดีใจเนาะ
ดีใจนะดีใจที่ใช่
ที่แบบเรามีคอนเสิร์ตที่เราเตรียมตัวกันมาแบบเฮ้ยเราซ้อมกันหนักอ่ะ
เรา ใช่จริง ๆ เราก็รอแบบคอนเสิร์ตที่เราจะได้เล่นรวมกันใหญ่ๆสามคนครบสามคนนะก็รอมาสองปีแล้วนะฮะก็อันนี้เป็นเหมือนกับฝันที่เป็นกำลังจะเป็นจริงแล้ว
ใช่
แล้วแฟนๆก็ยังให้การตอบรับเรายังดีอยู่นะครับ
นะไม่กี่นาที
ใช่ฮะ
ก็สองปีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ที่อุดหนุนพวกเรานะ ถึงแม้ว่าบางท่านอาจจะติดสอบไม่ได้มา แต่ว่าก็ส่งเป็นกำลังใจมาให้ทางทวิตเตอร์เราก็รับรู้แล้วนะครับผมครับ
อ่า
ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวพร้อมลุยเต็มที่
พร้อมลุยครับผม
ลุยครับ
ค่ะ นี่แหละเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายถ่ายอ่ะ สี่สามสองครับ กระชามีคิวอ่ะ ค่ะ เอ้ยเอาใหม่ใหม่ กอดคอกันค่ะกอดคอ รักกันยิ้มยิ้มยิ้ม มีความสุขมากสนุกโคตร โอ้ย
อ่ะขอพี่แจ๊กกะลีนรูปหนึ่ง
โอเคครับ
เชิญค่ะ
เร็วเลยลูก โอเคครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ คิดมาเลยนะคะจะยืนตรงไหนคิดมาเลยนะคะ คิดมาเลย
กระเป๋าฝากพี่มาก็ได้
โอเคค่ะ
ถือให้ไหมครับ
หนูว่ากล้องมาไหมมาพี่ถ่ายให้มา หนึ่งสองสาม เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปเรื่องดูครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เติมมาแล้ว
ครับผม
เคลียร์แล้ว
เปล่าเปล่าเปล่า บายบายพี่ไปกินข้าวก่อนหิว
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ลืมไม่ไหวอย่างที่ฉันรักเธอเท่านั้น ดีกว่าเขาไม่รักเธอคนนั้นที่ฉันไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถึงการให้เธอแต่ว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอมลำพัง ตั้งกี่ครั้งที่ต้องเจอเธอกับความเสียใจตั้งกี่ครั้งที่เธอลาเดินออกมาร้องไห้ไม่ต้องมีคำอะไรก็พอเข้าใจเขาใช่ไหมที่กระทำ แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกันแม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญฉันไม่เคยมีความสุขมีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ฉัน ได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วงเรื่องไม่ดีฉันเองไม่ควรให้เธอมาหา ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอคนนั้นที่ฉันไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถึงการให้เธอแต่ว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอมลำพัง เธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอมลำพัง ไม่ขอให้เธอลืมเขา เพราะเรารู้ดีแก่ใจ เวลารักใครสักคนไปแล้วคงลืมไม่ไหวอย่างที่ฉันรักเธอเท่านั้นให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอคนนั้นที่ฉันไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถึงการให้เธอแต่ว่าเขาไม่ทำเเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอมไม่พัง
หล่อคอนเสิร์ตครับผม ครับผมผมเฟรมครับ ผมคชาครับ ผม ยองโดครับ เปลี่ยนชื่อตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย อ๋อ นั่นนั้นเพื่อนตั้งให้ฮะชื่อจริงชื่อเต๋าครับผม
กี่ดวงดาวลอยพ้นไป ไม่มีคืนไหนไม่คิดถึงเธอ เจ็บทุกครั้งอยู่เสมอ ยังคงรักแต่เธอ เหมือนเดิม ทั้งที่ยังอยู่ ตรงนี้ที่เราเค อยู่ แต่เป็นเพราะอะไรยังไงไม่รู้ รู้แค่มันเดียวดาย ห้องเดิมที่เก่า รองเท้าที่เธอเคยใส่ หนังสือเล่มเดิมที่เธออ่านไว้ฉันว่าไม่น่าเดิม แต่แค่เพียงเธอนั้นอยู่ตรงนั้นแต่ฉันยังคงฝังใจ อยู่ตรงนี้ ไม่มีวันใดเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่เธอเดินจากไปเมื่อวันก่อนได้แต่นอนหลับตา ปล่อยเวลา ผ่านไป ไม่มีดวงดาวลอยฟ้าไปไม่มีคืนไหนไม่คิดถึงเธอ เจ็บทุกครั้งอยู่เสมอ ยังคงรักแต่เธอ เหมือนเดิม